กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคน คลิปวิดีโอนี้สามีก็สิพาทุกคนไปเลาะหาแนวกินแซ่บๆไปกับหมู่พี่น้องเนาะก่อนอื่นตื่นเช้ามาเฮาก็สิเฮาไปหามาแตงอยู่สวนก่อนพี่น้องเนาะเฮาสิปิดมาแตงขึ้นไปตำนะ ก่อนที่จะไปวันอื่นเป็นแนวเด้อนั้นก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมเดียวเลยพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิไปลิ้นฮอดใส่นะก่อนอื่นตื่นเช้ามาเฮาก็เฮามาสวนก่อนพี่น้องเนาะปิดมาแตงขึ้นตำ
นี่พี่น้อง มักแตงเฮาใหญ่แล้วนะหน่วยปุ้มๆเนาะ เดี๋ยวสิปิดขึ้นไปตำ อืม ใหญ่หลายหน่วยอยู่พี่น้องเนาะ โอ้มื้อนี้มันมาเอาปลาอยู่หน้าพี่น้องเนาะพอเพิ่นได้ปลานะ
นี่นี่มานี่นี่เอา ยิงป่านี่
เฮ็ดแนวได้เฮ็ดยังได้ปลานี่
โอ้ป่าไทยมองนะน่ะการเลยคนดุเนาะ
อ่าดู <laughs> โอ้ได้นกอีก
โอ้ปิ้งนกปิ้งป่า
เป็นตาแซ่บแท้เฮ้ยนี่
โย่แนวมันแล้วเลยแนวแซ่บนะ ฮะ อาหารบ้านนา
โอ้ไอ้ายมีเฮามานอนหน้า
โอ้ยไผ่ไหม้ละ
<laughs> ปลาที่เราเอามาก็ได้หลายเติบพี่น้องเนาะปลาถือหม่องพอนะตัวนี้เป็นปลาปิ้งทุกคนอันนี้แม่น ปลาขาวปลาน้อย เดี๋ยวเราสิเอ็นกว่าพี่น้องเนาะตัวนี้แม่นเราสิเอาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยกินนะพี่น้องนะได้หลายเติบเนาะ
ปลาถือมองพอพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาไปเอาอยู่หน้าพุ่นมาแล้วก็โก้เอาตู้ไว้นะ แล้วเฮาก็เดินทางมาเมืองพี่น้องเนาะมื้อนี้หมู่เฮามาส่งเครื่องนะเพิ่นชวนมานำเฮาก็เลยได้มานำเพิ่นเนาะตอนนี้แม่นมาฮอดเมืองแล้วนะพี่น้องนะ มาฮอดแล้วเพิ่นก็พาไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นพามากินตำอยู่ฮ้านเปิดใหม่นะ รสชาติก็สีสันหน้าตาก็เป็นตาแซ่บอยู่นะพี่น้องเนาะก็พอกินอยู่เนาะ หลังจากที่กินตำย่าแล้วเพิ่นก็พามาเลาะบุญพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่นเพิ่นกำลังกะเกียมงานบุญสงเฮอบ้านเฮานะ อยู่เมืองอยู่เมืองเนาะพี่น้องเนาะอยู่เมืองอัศพรบุญสงเฮอสงวันที่สิบหก สิบเจ็ดนะตอนจะมีมานี่แม่นวันที่สิบสาม สิบสี่พี่น้องเนาะหมู่เฮามาส่งเครื่องละเพิ่น ตั้งบ่อนขายเครื่องแล้วเพิ่นก็พาเฮามาเลาะเบิ่งเนาะ มาฮอดแล้วเพิ่นก็ไปหาเลาะสัตว์มาปรุงพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นสัตว์มาปรุงนะวงมาปรุงก็มีหลายวงขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ซ้ำละสัตว์นะ การสัตว์มาปรุงอยู่ทางบ้านจะมีก็แม่นสามลูห้าพันพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีเครื่องดื่มกระตุกกระตาเฮ้อนะหลายแนวอยู่เนาะอิงตามที่เฮาซัดได้ตามราคานะ มาเบิ่งหมู่เฮาซัด
<laughs>
แตะมาดหนึ่งพี่น้องสองลูกนั่นแม่นดอนคืนมาเบิ่งอีเพิ่นเอาอีฮอบสองนะ
เลือกเอาตัวที่ แหลมๆได้เนาะ <laughs> เอา
ให้กล้องกูจ้า
<laughs>
ตุ๊กตาก็มาจากหมู่ห้อง
สรุปสัตว์มาปรุงไปสองหานไม่ได้พี่เด้อเลยพี่น้องเนาะเพิ่นเสียเงินไปเศร้าพันนะชนจะมีแม่นมีได้สัตว์เนาะเพราะว่าจะมีไม่ได้สัตว์มาปรุงแต่หึงแล้วพี่น้องไอ้สัตว์ก็ย่านมันมีถือก็เลยไม่ได้สัตว์นะเพราะว่าเงินเฮาก็บ่มีหลายเนาะหลังจากที่พาหมู่เฮาไปสัตว์มาปรุงมาแล้วเฮาก็มากินน้ำเย็นก่อนพี่น้องน้ำแข็งใสบ่ก็เอิ้นว่าแนวเลอพี่น้องอันนี้เนาะ ทางบ้านเฮาก็ไม่มีขายนะพี่น้องนะเฮามาเมืองมื้อนี้แม่นเห็นเพิ่นขายก็ ลองซื้อเบิ่งพี่น้องไอ้จอกหนึ่ง สิบพันกีบเนาะ หนึ่งหมื่นกีบนะ เพิ่นก็จะบดน้ำแข็งแล้วก็เสิร์ฟเป็นน้ำ แดงน้ำเขียวเฮ้อแล้วก็มีวุ้นมีอันอันถ้วยหน้าพร้อมพี่น้องเนาะ สีสันหน้าตาก็เป็นตะกินอยู่นะ ได้มาแล้วพี่น้องนี่เป็นน่าเด้อพี่น้องแต่แซ่บบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ แก้ฮ้อนแก้เผ็ดจักหน่อยเนาะตอนนี้ตอนบ่ายนะแต่ว่าอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะพี่น้องนะแต่เฮาก็ยังกินแนวเย็นอยู่เนาะก็ยากอะนะอยู่ทางบ้านเฮาไม่ได้กินเนาะทางบ้านเฮาแม่นไม่มีขายแล้วหมู่เฮาก็เพิ่นสั่งชุดกีฬามาเพิ่นก็มาแกะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มานำเจ๊เพิ่นนะหมู่เฮาแม่นเพิ่นเฮ็ด ค้าขายเนาะขายเครื่อง หลังจากที่เฮากินน้ำแข็งใส่ย่าแล้วก็เฮาก็มาเลาะเบิ่งต่อพี่น้องเนาะทางนี้แม่น เพิ่นขายมากไม้นะพี่น้องเนาะก็มีหมากเก้งหมากโมงหมากส้มมีหลายอย่างเลยนะ มื้อนี้แม่นหมู่เพิ่นก็สิมาซื้อหมากโมงพี่น้องเนาะตอนแรกเพิ่นว่าสิเอาเป็นหน่วย หน่วยหนึงนี่สิบสามพันกีบพี่น้องโอ้ยแพงเนาะเพิ่นก็เลยซื้อแบบเป็นธงที่เขาผ่าแล้วสิบพันกีบเนาะหลังจากที่เฮาเลาะเบิ่งแล้วเฮาก็เดินทางกลับพี่น้องเนาะ มื้อเฮิรนนะบัดนี้
ทางเฮามือเฮาก็แม่นได้ข้ามน้ำข้ามเซอีนะพี่น้องนะ รถไถเขาค่าแล้วทางหน้าเนาะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีพี่เจอลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่นได้ไปหาเลาะบ่อนอันเปิดหูเปิดตาเนาะ มาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปลงเพลงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขับรถขึ้นแต่เซก่อนนะ